หนูให้คุณยาย คุณยายเป็นคนดี คุณยายจะได้เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ
อืม ขอบใจนั้น เซนเซนเซนถ้าไม่ประหยัดตอนนี้เงินจะไม่เหลือแล้วนะ เราหกสิบกว่ากันแล้ว
นี่มันชีวิตคนนะศิล
ค่อยๆพูด
ไม่ไม่ค่อยแล้ว
ใจเย็นใจเย็นได้ไหม คุยกันดีๆได้ไหม
แม่
ไม่เป็นไรอ่ะ
แม่ครับ
เลเจ็บเจ็บตรงไหนอ่ะ
ทำไม ทำไมถึงไม่ฟังย่าเหมือนพ่อหนูเลยฮะ ไม่ฟังแล้วเป็นยังไงเห็นไหม
หนูแค่อยากทำสิ่งที่หนูอยากทำทำไมย่าต้องพูดแบบนี้อะคะ
แม่ เกิดอะไรขึ้นอะทำไม ผู้รับผลประโยชน์เป็นชื่อหนูอะคะ ไม่ใช่ชื่อพ่อ
มันไม่จริง จำได้ไหมรักกันมากเพียงใด มันยังคงอยู่ในใจ ไม่เคยจะลบเลือนตลอดมา